คลิปนี้เปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์จากจักรวาล The Omen ทั้งหมด เมื่อเราย้อนกลับไปเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ได้มีภาพยนตร์ต้องสาปเรื่องหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมา ภาพยนตร์ที่ทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องหลายคนต้องพบเจอกับเหตุการณ์สุดสยอง อันตราย และหาคำตอบไม่ได้มากมาย ตลอดช่วงระยะเวลาของการถ่ายทำ ภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับเด็กปีศาจและอาถรรพ์หมายเลขหก และในวันนี้ เอช อาร์ ดี Horror Document ก็จะขอนำทุกท่านร่วมย้อนรอยตำนานเรื่องราวของจักรวาลปีศาจ เด็กน้อยผู้เป็นปฏิปักษ์ต่อศาสนาและพระผู้เป็นเจ้า ในย้อนตำนาน The Omen อาถรรพ์หมายเลขหก
What's not real? Who said that?
This is very real.
ย้อนกลับไปในช่วงหลายร้อยปีก่อน ผู้คนที่นับถือคริสตศาสนานั้นได้แบ่งตัวออกมาเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือนิกายที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน ทำตามคำสอน เผยแพร่ศาสนา และปฏิบัติตัวเป็นคนที่ดีของโลก และอีกนิกายคือฝ่ายที่ทำทุกอย่างเพื่อศาสนา ไม่เว้นแม้แต่การทำความชั่ว ไม่ว่าจะต้องทำอะไรให้คริสตศาสนาเจริญรุ่งเรือง ทั้งการลักพาหรือการฆ่าคน ฝ่ายนี้ก็พร้อมทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ศาสนายังคงอยู่ พวกมันดำเนินการอยู่เบื้องหลังพระเจ้ามาโดยตลอด และในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานี้ ผู้คนยุคใหม่เริ่มไม่เชื่อและต่อต้านคริสตศาสนา พวกมันจึงได้เริ่มแผนการให้คนหันมาเชื่อในศาสนาอีกครั้ง นั่นคือการสร้างความกลัว และจะมีความกลัวไหนเทียบเท่าความกลัวที่เกิดขึ้นมาจากปีศาจ พวกมันได้พยายามให้กำเนิดเด็กน้อยจากการให้เหล่าหญิงสาวที่ถูกเลือกสมสู่กับแจ็คเคิลหรือปีศาจหมาในผู้เป็นข้ารับใช้ของซาตาน พวกมันพยายามกันอยู่หลายสิบปี มีหญิงสาวที่กลายเป็นเหยื่อและเด็กที่คลอดออกมามากมายและต้องตายไปหลายร้อยคน เด็กเหล่านั้นจะกำเนิดขึ้นมาในวันที่หก เดือนหก เวลาหกโมง และมีสัญลักษณ์เป็นเลข หกหกหก ที่ซ่อนอยู่ตามร่างกาย เพื่อบ่งบอกว่านี่คือเด็กที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพระคริสต์ และเมื่อเวลาผ่านไป พวกมันก็ได้ให้กำเนิดเด็กนรก หรือ The First Omen ขึ้นมาได้สำเร็จ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ณ กรุงโรม ประเทศอิตาลี ยุคที่ผู้คนยุคใหม่เริ่มฝักใฝ่ในการเมือง และไม่สนใจศาสนาเท่าในอดีต มาร์กาเร็ต แม่ชีฝึกหัด ได้เดินทางจากอเมริกามายังกรุงโรมตามคำเชิญของพระคาร์ดินัลที่เลี้ยงดูเธอ ผู้ซึ่งเป็นกำพร้ามาแต่เด็ก เขาได้เชิญชวนให้เธอนั้นย้ายมาช่วยเลี้ยงดูเด็กกำพร้าที่โบสถ์แห่งหนึ่งกำลังรับดูแลอยู่ และเพื่อเตรียมให้เธอเข้ารับการสาบานตนเพื่อเป็นแม่ชีที่แท้ทรู มาร์กาเร็ตได้พบเจอกับคาริต้าสกีดาน่าเด็กสาวที่มีพฤติกรรมผิดแปลกไปจากเด็กคนอื่น หลวงพ่อเบรนเนนบาทหลวงลึกลับได้เข้ามาหามาร์กาเร็ตเพื่อเตือนเธอเกี่ยวกับคาริต้าและลัทธิบ้าที่เขาอ้างว่าพวกมันก็คือเหล่าแม่ชีและบาทหลวงในโบสถ์ที่เธอกำลังทำงานอยู่
It's all for you. No, no, don't.
หลวงพ่อเบรนเนนได้เล่าถึงลัทธิคลั่งศาสนาและบอกมาร์กาเร็ตว่าคาริต้าสกีดาน่านี่แหละคือเด็กนรกที่เกิดขึ้นมาจากปีศาจ และพวกมันต้องการใช้เธอในการให้กำเนิดบุตรของซาตานที่จะทำลายล้างโลกอย่างแท้จริง พวกเขาเริ่มสืบหาความจริงก่อนที่จะค้นพบว่าคาริต้าไม่ใช่ The First Omen ตามที่พวกเขาคิดแต่หากเป็นมาร์กาเร็ตต่างหากที่เป็นเด็กคนแรกที่เกิดขึ้นมาจากปีศาจ แต่ทว่าพวกมันไม่สามารถใช้เธอในการทำลายโลกได้เพราะเด็กที่จะสามารถกลายไปเป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้าได้จะต้องเป็นเด็กผู้ชายเท่านั้นพวกมันเลยคิดใช้มาร์กาเร็ตในการสมสู่กับปีศาจอีกครั้งเพราะพวกมันเชื่อกันว่าถ้าอยากได้เด็กผู้ชายจะต้องให้ปีศาจสมสู่กับลูกหลานของพวกมันเอง แต่ทว่าก็สายไปพวกมันได้หลอกให้มาร์กาเร็ตสมสู่กับปีศาจน้องหมาไปก่อนหน้านั้นเรียบร้อยแล้ว และไม่กี่ชั่วโมงต่อมาในวันที่หกเดือนหกเวลาหกโมงเช้า ตัวของมาร์กาเร็ตก็โดนลัทธิบ้าลักพาตัวมาและคลอดลูกออกมาจนได้ และแน่นอนว่าลูกของเธอนั้นก็คือเด็กผู้ชาย พวกลัทธินั้นดีใจเป็นอย่างมากที่สุดท้ายพวกเขาได้ให้กำเนิดบุตรของซาตานที่แท้จริงขึ้นมาได้สำเร็จ แต่ยังก่อนเพราะนอกจากเด็กเพศชายที่เกิดมาแล้วมาร์กาเร็ตยังได้ให้กำเนิดเด็กแฝดอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้หญิง ซึ่งพวกมันไม่ได้ให้ความสนใจเลย ลัทธิคลั่งได้สั่งให้เผาสถานที่ทำคลอดแห่งนั้นทิ้งให้หมดรวมไปถึงมาร์กาเร็ตและลูกสาวของเธอด้วย และในกองไฟนั้นเองคาริต้าก็ได้บึ่งมาช่วยมาร์กาเร็ตออกไปจากความตายได้สำเร็จ ลัทธิคลั่งได้นำเด็กชายออกมาและเตรียมแผนสำหรับขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการนำเอาเด็กคนนี้ไปส่งมอบให้กับนักการทูตชาวอเมริกันที่มีนามว่าโรเบิร์ตซอน พวกมันพยายามวางแผนให้เด็กคนนี้ขึ้นเป็นใหญ่และครองอำนาจของโลกให้ได้ ซึ่งตัวของโรเบิร์ตซอนนั้นก็กำลังจะมีลูกกับภรรยาซึ่งจะคลอดในวันที่หกเดือนหกเช่นเดียวกัน แต่ทว่าไอ้พวกลัทธิบ้าก็ได้ฆ่าเด็กน้อยที่เพิ่งเกิดลูกของโรเบิร์ตและให้บาทหลวงคนหนึ่งที่เขานับถือนำเด็กน้อยลูกของซาตานมาให้กับเขา และบอกว่าแม่ของเด็กคนนี้เพิ่งตายตอนคลอดเมื่อตะเกีย และด้วยความที่โรเบิร์ตกลัวเมียน้อยเรื่องที่สูญเสียลูกไปเขาจึงรับเด็กคนนี้ไปเลี้ยงดูโดยที่ไม่ได้บอกใครว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของพวกเขา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เวลาได้ล่วงเลยมาห้าปี บาทหลวงเบรนเนนได้เดินทางไปยังสถานที่ห่างไกลไร้ผู้คน ที่นั่นเขาได้พบกับบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีหญิงสาวอาศัยกันอยู่สามคน แม่นแล้วบ้านหลังนั้นก็คือบ้านของมาร์กาเร็ตและคาริต้านั่นเอง บาทหลวงเบรนเนนได้มาเตือนพวกเธอว่าตอนนี้พวกลัทธิรู้แล้วว่าพวกเธอยังไม่ตาย และพวกมันจะต้องมาตามล่าพวกเธอกับเด็กอย่างแน่นอน ขอให้พวกเธอระวังตัวไว้ และพวกมันก็ได้ตั้งชื่อให้กับเด็กชายคนนั้น บุตรของซาตานกับมาร์กาเร็ต ซึ่งเด็กคนนั้นมีชื่อว่าเดเมียน เดเมียนได้เติบโตขึ้นมาแบบลูกคุณหนู เป็นเด็กขี้อาย ไม่ค่อยพูด แต่จะชอบมีอาการแปลกประหลาดและอาละวาดทุกครั้งที่ตัวเขานั้นเข้าใกล้โบสถ์ รวมไปถึงคนรอบข้างตัวเขาที่ชอบตายแบบปริศนาอยู่เรื่อย บาทหลวงเบรนเนนอีกแล้ว ได้เข้ามาเตือนโรเบิร์ตซอนเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเดเมียน ว่าตัวเขานั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นบุตรของซาตาน และซอนจะต้องฆ่าเดเมียนไม่ว่าจะยังไงก็ตาม และหลังจากนั้นบาทหลวงเบรนเนนก็สู่ขิตด้วยอิทธิฤทธิ์ของปีศาจ โรเบิร์ตเริ่มเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นรอบตัวเขา เรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นมากมาย รวมไปถึงการเกิดอุบัติเหตุกับภรรยาที่ทำให้เธอนั้นแท้งลูกอีกคน ตัวเขาได้เริ่มค้นหาความจริงร่วมกับนักข่าวอีกหนึ่งคนผู้ติดตามเรื่องนี้ จนได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับข่าวไฟไหม้โรงพยาบาลที่เป็นสถานที่ทำคลอดเดเมียน และทุกคนที่นั่นก็ตายหมด ตัวของโรเบิร์ตได้พบกับคาร์ลบูเฮเกน นักโบราณคดีที่ติดตามเรื่องนี้เช่นเดียวกัน โดยคาร์ลแนะนำว่าให้ใช้กริชเจ็ดเล่มของเขาแทงและฆ่าเดเมียนในโบสถ์ต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าเพื่อปกป้องการอวสานของโลก โรเบิร์ตซอนทำใจรับเรื่องการฆ่าเด็กไม่ได้ จนกระทั่งภรรยาของเขาได้ตายลงจากการตกตึกอย่างปริศนา โรเบิร์ตจึงต้องจำใจและพยายามคิดว่าเขาจะต้องจบเรื่องนี้ให้ได้ เขาลากเดเมียนเข้าโบสถ์และก่อนที่เขาจะจิ้มเดเมียน คุณตำรวจก็ได้เข้ามายิงเขาตายไปในที่สุด ในงานศพของโรเบิร์ตซอน ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้เข้ามาร่วมงานและรับเลี้ยงเด็กคนหนึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ซึ่งเด็กเปรตคนนั้นก็คือเดเมียน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เดเมียนได้เติบโตขึ้นและอาศัยอยู่กับลุงและป้าของเขา อย่างริชาร์ดและแอนซอน เขาได้เข้าเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารและเริ่มค้นพบความจริงเกี่ยวกับภูมิหลังและพลังของตนเอง รวมไปถึงหมายเลข หกหกหก ที่ซ่อนอยู่บนหนังหัวของเขา เขารับรู้ได้ถึงพลังอำนาจมากมายที่เขาจะสามารถควบคุมได้ในอนาคต ซึ่งซาตานนั้นจะคอยปกป้องเขาทุกวิถีทาง เพื่อให้เขาขึ้นสู่อำนาจได้สำเร็จ หลายสิบปีผ่านไป เดเมียน ธอร์นได้เติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มใหญ่ เป็นนักการเมืองที่ทรงพลัง และกลายไปเป็นผู้นำลัทธิต่อต้านพระผู้เป็นเจ้าอย่างเต็มตัว เขาพยายามไต่เต้าอำนาจไปสู่การเป็นประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา เพื่อที่ต้องการควบคุมโลกทั้งใบไว้ในมือ แต่ก่อนที่เขาจะไปถึงจุดนั้น เขาต้องพบเจอกับเหล่านักบวช ผู้มีเจตนาอันแรงกล้า ที่สุดท้ายก็ได้ฆ่าและกำจัดเขาลงด้วยกริชของพระคริสต์ได้ในที่สุด The Omen คือภาพยนตร์สยองขวัญคลาสสิกสุดโด่งดังที่ตามรอย The Exorcist มาติดๆ โดยตัวหนังนั้นได้สร้างมาจากนิยายสามเล่มแรกจากทั้งหมดห้าเล่ม และได้มีภาคต้นและภาคต่อออกมาอีกสี่ภาค ซึ่งทั้งหมดจะได้แก่ The Omen ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก Damien Omen สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด Omen สาม The Final Conflict ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด Omen สี่ The Awakening ภาพยนตร์ที่ออกฉายทางทีวีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่เล่าเรื่องราวทายาทลูกสาวของเดเมียน รวมไปถึงหนังรีเมคอย่าง The Omen ที่ออกฉายในปี สองพันหก และล่าสุดอย่าง The First Omen ภาพยนตร์ภาคต้นของเด็กนรก ที่เพิ่งออกฉายไปในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตัวผมก็คิดเองเออเองว่าถ้าหนังภาคใหม่นี้ประสบความสำเร็จ ก็อาจจะต่อยอดจากหนังภาคต้นฉบับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เลย โดยที่ไม่นับหนังภาค สอง สาม หรือ สี่ แบบที่หนังสยองขวัญภาคต่อในตำนานยุคใหม่ชอบทำกัน และถ้าหากใครชื่นชอบหนังและตัวละครสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่ม Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะเราไม่อยากให้ทุกคนพลาดเรื่องราวจากหนังสยองขวัญที่กำลังจะตามมาอีก และสามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel Horror Document สารานุกรมสำหรับคนรักหนังสยองขวัญ